สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถแนวคลาสสิกกันบ้างครับ รถสวยๆพร้อมใช้งาน ISUZU KB รถกระบะ 4 ประตู เครื่องยนต์ 2.2 ดีเซล ปี 2527 เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา พวงมาลัยธรรมดานะครับ แต่ไม่หนัก ยางดีทั้ง 4 เส้นครับ แม็ก 15 ออฟลึกๆ สียังสวยรอบคัน 80-85% อาจจะมีซีดจางบ้าง
DWAR.
ภายในสวยสะอาดนะครับ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีพร้อมฟัง เบาะหนังทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เบาะเก็บงานให้ใหม่ แผงประตูแผงคอนโซลยังสวยๆ ไม่มีแตกไม่มีหัก กระจกเป็นกระจกแบบมือหมุนนะครับ
Wowie Remix.
ภายในห้องเครื่องครับ คานหน้ายังเป็นคานหน้าตัวเดิมนะครับ รถไม่เคยชนหนักมาก่อน สภาพเครื่องสมบูรณ์วิ่งทางไกลได้สบาย น้ำไม่ดันไม่มีไอน้ำมันเครื่อง ช่วงล่างดีครับ สามารถใส่ของสามารถบรรทุกได้ ภาษีปี 68 นะครับ สนใจรถคันนี้ติดต่อมาที่ 096-654-3497 ขอบคุณครับ